ฉันปล่อยให้กาลเวลา ตัดสิน ชะตาปัญหาหัวใจ แม้จะรักเธอรักเธอเท่าใด แต่หัวใจ ดวงนี้มีสิทธิ์ผูกพัน ขอให้เป็นผู้ การคอย อย่างน้อยเรายังเรียนรู้ใจกัน ถ้าหัวใจของเราผูกพัน วันหนึ่งวันนั้น ความฝัน อาจเป็นความจริง เรารู้ว่าการคอยคือความเจ็บปวดเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวใจทุกสิ่ง ทุกหยดของกาลเวลา ที่ปรารถนา ความจริง คอยสิ่งที่เรา มั่นใจ ฉันปล่อยให้กาลเวลา ช่วยชี้ ชะตาไม่รู้วันไหน ขอให้ฉันคอยและคอยต่อไป นานสักเพียงไหน ปล่อยให้กับกาลเวลา เรารู้การคอยคือความเจ็บปวด เป็นความเจ็บปวดรวดร้าวใจทุกสิ่ง ทุกหยดของกาลเวลา ที่ปรารถนา ความจริงคอยสิ่งที่เรา ฉันปล่อยให้กาลเวลา ช่วยชี้ชะตาไม่รู้ วันใด ขอให้ฉันคอยและคอยต่อไป นานสักเพียงไหน ปล่อยให้กับกาลเวลา
ค่ะ และเพลงสำคัญจะเป็นเพลงที่พี่หลินร้องเหมือนจะลาท่านแต่เชื่อว่าพี่หลินยังไม่ลาไปไหนอ่ะปีเดี๋ยวเดือนเนิ่นสองเดือนต้องมาร้องใหม่นะคะชื่อเพลง จากกันอย่าลาค่ะ จากกันอย่าลา
จากกัน อย่า ลา เพื่อเป็นลางว่า เราต้องพบกันใหม่ จากกันสำคัญอย่างไร ในเมื่อหัวใจ เราคงอยู่คู่กัน ฉันจะบอก หลอกตัวเองเสมอ ว่ายังมีเธอ อยู่ไกลไกล เรื่องรักและเรื่องทุกวันทุกคืนไม่ลอย ภาพรักช่วยไว้ไม่ให้ฉันตายเพราะคิดถึงเธอ จากกัน อย่า ลา เพื่อเป็นลางว่า เราต้องพบกันใหม่ จากกันจงจำฝังใจ โปรดรีบกลับไป สู่หัวใจ อ่อน
เพลงนี้เป็นเพลงชอบของสุชายค่ะพี่กบดนตรีรับก่อน
วันนี้ก็น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
เราจากกันเราไม่ต้องลานะเพราะเราต้องพบกันใหม่
จากกัน ต้องพบกันใหม่นะคะ
หลินยังไม่ตาย ใหม่ๆแล้วหลินกลัวตายมากเลยนะบอกคุณหมอหลินจะตายไหมเนี่ย เขาบอกว่าให้ใจสู้สู้
สู้ค่ะคิดว่า
สู้ ขอบพระคุณนะคะที่ให้กำลังใจ
เรายังไม่ลาแล้วก็พี่หลินจะต้องมีโอกาสกลับมารับใช้ที่เมืองนี้อีกพอประกาศว่าพี่หลินมาอย่าลืม
ดี ดี ขอบพระคุณมากพี่แดงค่ะพี่แดงคือพี่นันทวันเมฆใหญ่ค่ะ นะคะเรียกแต่พี่แดงพี่แดงคุณวสันต์
แล้วคุณวสันต์นะฮะ ที่มันจบพรครูพรพิรุณเนี่ยพูดถึงพี่หลินตลอดอ่ะใหม่โอ้โหวันนี้
คุณ ขอบคุณค่ะ
กำลังใจจากท่านเยอะเลยนะคะแล้วก็พอคราวต่อไปประกาศพี่หลินมาอย่าลืมมากันเยอะๆอย่างนี้นะฮะค่ะวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณ นะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ศิลปินเป็นเจ้าคำพระราชทานที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของเราเพราะว่าขนาดไม่สบายนั่งรถเข็นเนี่ยยังเสียงยังซีบ่อยย่านเลยสุดยอดคุณลินจงบุนนากรินทร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
และอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวน้อยใจเอลวิสเพรสลีย์เมืองไทยคุณชายมารออยู่ตั้งนานแล้วคุณชายจะเสียสละให้คุณหลินเพราะนั้นอยู่เป็นกำลังใจให้คุณชายหม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณชายขาแฟนรออยู่เยอะแยะ